ถ้าเห็นหน้าครูดำธนาวุฒิเกสโรค่ะในงานบวงสรวงภาพยนตร์ การันตีได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีซีนบู๊ดุๆแน่นอนนะคะ นี่คือบรรยากาศในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องลุมพินีค่ะ ที่นำเสนอศิลปะการต่อสู้มวยไทย ซึ่งครูดำรับบทเป็นนะคะ รับเป็นผู้กำกับคิวบู๊ค่ะ ร่วมงานกับนักแสดงดังหลายคน รวมถึงนีโน่แน็กกี้พระเอกลิเกดังที่พลิกบทบาทมาเป็นนักมวยค่ะ ครูดำบอกว่าที่ผ่านมาไปเป็นนักแสดงบูที่จีน แปด ปี กลับมาไทยก็มีประสบการณ์เป็นผู้กำกับหนังนอกกระแสที่มีต่างชาติสนใจซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายหลายประเทศนะคะ มองว่าที่ผ่านมาหนังแนวแอคชั่นไทยมีเพียงต้มยำกุ้งแล้วก็องค์บากเท่านั้นค่ะ ที่เคยไปสร้างกระแสในระดับอินเตอร์ แต่ทุกวันนี้แทบไม่มีการสร้างหนังบู๊อีกแล้ว ส่วนหนึ่งเพราะใช้ทุนสูงนะคะ ไม่คุ้มค่าการตอบโจทย์ตลาดในประเทศ แต่เชื่อว่าทีมงานไทยมีศักยภาพค่ะ ถ้าได้รับการสนับสนุนจากรัฐก็คงจะดีไม่น้อย
มองว่า อ่าถ้าถ้าถ้าผลักดันจริงๆอ่ะมันไปแตะฮอลลีวูดได้จริงๆแต่แต่ทุกวันนี้มันไปแตะไม่ได้ และอีกอย่างคือ ตลาดหนังแอคชั่นในไทยเนี่ยตอนนี้วายหมดเลย คือมันไม่มีคนทำอ่ะ เพราะว่าหลังจากที่ ช่วงของ timing ของเวลาของที่องค์บากมันดังอ่ะหลังจากนั้นมาไม่มีหนังไทยที่แอคชั่นที่ดังเลย
เพราะว่าทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่มีใครกล้าลงทุนเลย
คือหนังแอคชั่นมันเป็นมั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 นเป็นการลงทุนที่งบมันสูงมากซึ่งไม่ว่าจะเป็น stunt ไม่ว่าจะเป็น makeup effect ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลายอย่างซึ่งมันมันค่อนข้างที่จะใช้ งบประมาณสูง
ครูดำเคยร่วมแสดงในภาพยนตร์บูยันซี่ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ของผู้กำกับออสเตรเลีย ซึ่งเคยเข้าชิงรางวัลออสการ์นะคะ ตอนนี้จึงพยายามเอาประสบการณ์ทุกอย่างที่ได้จากกองถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศ มาใช้กับกองถ่ายในบ้านเราเท่าที่ทำได้ หวังว่าจะมีส่วนช่วยยกระดับวงการบ้านเราค่ะ